มื้อนี้เป็นมื้อวันที่สิบหกเมษายนสงกรานต์ครับ
แม่จะได้บุญด้วยกันนะ
Line in.
โอกาสได้ทำโรงยากนะแม่นะโอกาสที่ทำโรงเราต้องใช้อยู่
ครับนะครับ
จริงๆแล้วนะแม่
สงกรานต์พอดีครับนี่ก็คือบรรยากาศนะครับอ่าอีกจากพักหนึ่งด้วยพระเดชพระคุณครูบาอาจารย์เพิ่นกสิเดบินบทบะนะครับ อ่าเชิญนะครับเด้อคุณแม่เชิญเด้อเออ อ่าเชิญรวมบุญรวมกุศลอาสาธุโชคดีรวย
ทำโรงแล้วดีนะเดี๋ยวไปใส่ในโรงเลยนะแม่นะ
Line in.
ๆเพลงไหน เพลงไหนก็ยังไง
ได้พ่อจ๋าได้เลย
ครับนะครับ
โอเคแม่เอาเลยค่ะ
เออเอาโมทนาบุญนะครับโมทนาบุญนำ เออ
เชิญเลยจ้ะแม่มานี่เลยค่ะแม่มานี่ก่อน
เออนะครับเอาสาธุเด้อ เออ เออมือนี้เป็นอนุสงส์ผลบุญนะครับอนุสงส์ผลบุญนะครับ อ่าบ่ว่าเพิ่นที่แจกข้าวแจกน้ำแจกไข่ครับพ่อพี่น้องนะครับ อ่าโอ้สอบหนึ่งเท่าไดแล้วนั่นห้าสิบกิโลบ่ครับ เออเข้านะครับ น้ำอีกไข่อีกครับพ่อพี่น้องมีที่นี้ที่เดียวเท่านั้นนะครับด้วยพระเดชพระคุณครูบาอาจารย์ นะครับพระวินัยเพิ่นได้ร่วมญาตินะครับ อ่าครับพี่น้องทั้งโลกนะครับมาร่วมบุญร่วมกุศล นะครับมื้อนี้ก็เป็นอนุสงส์ผลบุญนะครับ เออ เอาเบิ่งเด้อพ่อพี่น้องบัดนี้ครับนะครับ อ่าเป็นอนุสงส์ผลบุญนะครับ อ่าเอาสาธุอ่าโมทนาบุญเด้อคุณพ่อกลับมาลอยล้าน เออ เฮ็ดบุญมื้อนี้ก็ ก็ให้โชคดีมื้อนี้ก็ขอให้เป็นเศรษฐีคนใหม่ในมื้อนี้นะครับเด้อ ขอให้เป็นอนุสงส์ผลบุญเอาสาธุสาธุสาธุร่ำรวย เออขอชาตินี้ขอชาตินี้นะครับเออ ครับเอาจังใดก็เชิญนะครับเด้อพี่น้องร่วมบุญร่วมกุศลนำเพิ่น นะครับอ่าถือว่าบุญอันยิ่งใหญ่ เออนะฮะเอาจิทำบุญ อ่า ถวายโลงศพก็ได้ครับ
Line in.
ครับพี่น้องนะครับ อานิสงส์ผลบุญเด้อพี่น้องนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับบรรยากาศ ครับ ครับเอาจังไดก็ขอเชิญเด้อครับพี่น้องนะครับผู้ใดสิร่วมบุญร่วมกุศลก็เชิญทางกองอำนวยการนะครับ อยากทำบุญถวาย นะครับโลงศพนะครับก็แล้วแต่ศรัทธาเฮานะครับหรือ เพิ่นว่าโลงละ
Line in.
ครับนะครับโลงละพันห้านะครับเชิญทางนี้ได้นะครับ หรือเขาจะเป็น ถวาย นะครับ สังฆทานนะครับให้กับครูบาอาจารย์กับ สองพัน บาทนะครับก็ลงสื่อทางกองอำนวยการ ได้นะครับอ่าโอ้ มือนี้ก็ถือว่าโอ้เป็นบุญเป็นกุศล ข้างสมบัติครับข้างสมบัตินะครับข้างสมบัติเด้อพ่อพี่น้องข้างสมบัตินะครับ อ่านี่เป็นข้างสมบัตินะครับอ่า ข้างสมบัติเปิดเบิ่งแล้วมันขึ้นนี่พ่อพี่น้อง ห้า หก เก้า เอาสาธุเด้อครับ เอามันเป็นจังไดเดี๋ยวนี้
Line in.
บอกไอ้นั่นเนี่ยยังบอกจะพ่นออกมาเนี่ยนะเคียงจะพ่นนี่นะ นะ เอาเขาหาปักนั่นไม่ได้บ่ ครับนะครับ อ่าเอาสาธุสาธุเด้อครับอืมสาธุพ่อพี่น้องนะครับ รวมบุญรวมกุศลนะครับ ข้างสมบัติอยู่ทั้งนี้เด้อครับเด้อข้างสมบัติมื้อนี้เบิกขึ้นได้ทันทีเลยครับพี่น้อง นะครับเข้าเฮ็ดบุญมื้อนี้รวยในมื้อนี้ครับนะครับ อ่านะครับที่ตำหนักที่สร้างนี่ก็อ่า เพิ่นก็มาสร้างให้เพิ่นก็ถือสิบสองล้านบุญเด้อพ่อพี่น้องสิบสองล้านนะครับเอา อ่าพ่อพี่น้องครับเอาโมทนาบุญน้ำเด้อเอาสาธุคุณแม่ ให้กลับมาพันล้านเด้อมื้อนี้พันล้านนะสาธุสาธุสุขภาพร่างกายแข็งแรง ให้เป็นบุญเป็นบารมี ครับมื้อนี้ด้วยพระเดชพระคุณเพิ่น ทำบุญ ร่วมญาตินะครับทำบุญร่วมญาตินะครับเด้
Line in.
อ
ได้เต็มไป
อ้าวเอาให้มันเต็มได้หีบสมบัติเท่ามื้อนี้นะครับยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ก็ยิ่งรวยครับอืม หีบสมบัติเด้อครับหีบสมบัติทำบุญกับหีบสมบัติครับพี่น้อง เออ เอาสาธุสาธุสาธุเอาเอาลำลำเรื่อยๆเด้อ ให้เป็นบุญเป็นบารมีเด้อครับนะครับ ครับตรงนี้ครับด้วยมือนี้ด้วยพระเดชพระคุณ เพิ่นได้มาสถานที่ตรงนี้นะครับอ่าร้อยกว่ารูปครับพ่อพี่น้อง เออ ผมก็บ่เคยเห็นครับพ่อพี่น้อง ก็นี่เป็น ครั้งแรกในชีวิตนะครับที่พระเดชพระคุณครูบาอาจารย์เพิ่นให้ทำบุญร่วมญาตินะครับ
Line
ทำ ทำบุญร่วมญาตินะครับทางโลกนะครับพี่น้องนะครับ อ่ามื้อนี้ก็มากันหลายหน้าหลายตา ก็ถือว่าเป็นอนุสงส์ผลบุญครับพี่น้องนะครับอนุสงส์ผลบุญ นะครับเป็นบุญเป็นกุศลจริงๆครับ อ่า อ่าเชิญทาง
Line in.
สาธุสาธุนะคุณแม่เด้อสาธุสาธุรวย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  ให้เป็นบุญเป็นกุศลเด้ออ้าวสาธุ ให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อ